อ่ะลืมไปบางทีอ่ะคำพูดของเราก็ต้องระวังครูขอโทษนะเมื่อกี้ครูว่า เช่นเราไม่ต้องไปอยากได้อยากดีหมายความว่า ในวันที่เรากำลังเริ่มต้นหาเงิน เพื่อทยอยปลดหนี้นะเราจะไม่สร้างหนี้เพิ่มค่ะ แต่เรากลับจะดูแลเงินเนี่ยที่หามาได้อะส่วนนี้เอาไว้เพื่อตัวเราเอง ในระยะเวลา 90 วันนี้ค่ะ หรือเวลา 1 เดือนก็ได้ค่ะ 21 วันตั้งเป้าใน 21 วันนี้จะมีเงินเก็บเอาไว้ทำอะไรที่เราอยากทำ เช่น บูชาปู่ท้าวเวสสุวรรณกับครูนิดนะคะแล้วก็มาลงเรียนคอร์สออนไลน์ด้วยกันนะคะแล้วก็ลงมือทำแล้วก็หาสินค้าทำ เพื่อจะให้ตัวเองมีรายได้ปังๆเลี้ยงดูครอบครัวไหลมาเทมาเลี้ยงดูครอบครัวไม่รู้จบ ให้สั่งจิตว่าเงินไหลมาเทมาหาเราไม่รู้จบค่ะ มาทั้งวี่ทั้งวัน เงินล้านหลั่งไหลเข้ามาหาฉันทั้งวี่วัน นะคะ อยากได้เงินล้านเราก็ต้องสั่งจิตเชื่อก่อนว่าจิตใต้สำนึกเราเนี่ยมีมูลค่าหลักล้าน เพื่อนฉันน่ะมีแต่เพื่อนที่ดี ฉันจะติดตามเฉพาะคนสำเร็จเท่านั้น วันนี้ เพื่อนที่เราควรคบหากเราอยากได้เรื่องเงิน เราจงไปติดตามครูบาอาจารย์ที่สอนเรื่องการหาเงินเท่านั้นค่ะนะ เราจะได้มีเงินเยอะขึ้นค่ะนะ เอาสำหรับคนที่ต้องการเรื่องเงินค่ะ อยากให้ธุรกิจเติบโต เหมือนใครที่มาติดตามเราค่ะ คุณอาจจะฐานะยังไงไม่รู้ค่ะ แต่คุณโชคดีนะที่ได้เจอครูนิดค่ะ ครูจะบอกให้ทุกคนเนี่ยไปติดตามแม่ครูรุ้งค่ะ บางคนอาจจะมีเงินเยอะกว่าหนู แต่กำลังมีปัญหาเรื่องของจิตใต้สำนึก เรื่องการตัดสินใจทำธุรกิจอะไรสักอย่าง ครูรุ้งอ่ะเป็นนักธุรกิจนะที่ประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ค่ะ แล้วมีลูกศิษย์ ออฟไลน์ทั่วไปหรือค้าขายทำธุรกิจทั่วไปเนี่ยค่ะ เป็นลูกศิษย์ครูรุ้งจนร่ำรวยเยอะแยะมากมายค่ะ ถือซะว่าครูช่วยครูบาอาจารย์ของครูด้วย และครูก็ได้ดีจากครู คือครูมีความสุข มีสติได้ก็เพราะครูบาอาจารย์กับสมุดธรรมะด้วย ครูก็จะไม่ผิดสัจจะในการที่จะบอกให้ตัวเองสวดมนต์แล้วก็บอกต่อคนอื่นด้วยนะคะ ครูก็อยากประสบความสำเร็จ ถ้าครูสามารถประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์ คนที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลครูค่ะ ครูก็อยากจะกลับไปตอบแทนเขา ไปทำดีกับเขาเช่นกันค่ะ ครูอยากจะให้เขาเห็นว่าวันนั้นนะที่เธอเอาเงินมาช่วยฉันน่ะ อยากให้เธอรู้ว่าฉันนะไม่ลืมบุญคุณเธอหรอกนะคะ ฉันไม่เคยลืมบุญคุณเธอเลยอ่ะ เพราะคนเป็นร้อยคนเดินผ่าน มีเธออ่ะที่รักฉันมากๆอ่ะ ที่ช่วยฉัน แต่เพราะว่าฉันสวดมนต์นะ ฉันถึงได้ความโชคดีถึงมีแต่คนรักคอยช่วยเหลือเกื้อกูล แต่เราจะจำค่ะ คนที่เขารักเรา เราจะไม่สนใจคนที่ไม่รักเรานะทุกคน มัน